สวัสดีเพื่อนๆชาว e-sport ทุกคนนะ หรือว่าผู้เข้าแข่งขันที่ต้องการจะลงแข่งรายการ EXL สองพันสิบห้า Presented by UNITRY ของเรานะครับผมวันนี้ผมแช็กกี้ฮะจะมาแนะนำวิธีการลงสมัครหรือว่าการสร้างทีมเพื่อลงสมัครทัวร์ของเรานั่นเองฮะ เริ่มแรกเราก็มาที่ลิงก์นะฮะเว็บนี้ก่อนเลย exl dot exe dot in dot th นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มี ไอ ดี exe นะฮะให้ไปที่ Register ก่อนฮะ กดปั๊บมันก็จะมาให้เราสมัคร exe ไอ ดี นะฮะ ก็สมัครไปตามกรุณากรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะฮะ ไอ ดี Pass แล้วก็ยืนยันนะฮะ อีเมลนี่ต้องใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อกู้อีเมลหรือว่ายืนยันรหัสต่างๆนะฮะ ที่สำคัญก็คือหมายเลขบัตรประชาชนตรงนี้นะฮะ ต้องกรอกของตัวเองเท่านั้นนะ ถ้าเกิดเข้ารอบออฟไลน์ไปแล้วเนี่ย จะมีทีมงานคอยตรวจนะฮะ บัตรประชาชนของผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลยครับผม อ่า ตรงนี้ผมก็สมัครไปแล้ว ผมก็ไปกดที่ล็อกอินเลยนะฮะ ใส่ ไอ ดี ของตัวเองลงไป ครับ อ่า ตรงนี้ก็จะให้เลือกนะฮะว่าจะลง Infestation หรือว่า Dota สอง กับ ซี เอส จี โอ นะฮะ มันใช้ด้วยกันเพราะว่าผูกลิงก์ Steam เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เข้าร่วมเป็นผู้ชมตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์อะไรข้อความในเว็บนี้นะฮะ มันจะขึ้น Display Name ของเรา ถ้าเกิดไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขันเป็น caster อะไรพวกนี้ก็กดตรงนี้ได้ครับผม อ่า ผมก็จะมาสาธิต Dota สอง กับ ซี เอส จี โอ ไปเลย อ่า ตรงนี้นะครับผมก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี ภาพประจำตัวก็คือมาจากลิงก์ Steam นั่นเองนะ ตรงนี้ผมยืนยันลิงก์ Steam ไปแล้ว อ่า ก็มาฮะ ใส่ชื่อจริงนะ อ่า ผมก็ใส่ชื่อจริง นามสกุล วันเดือนปีเกิดนะฮะ เราก็เลือกตามความเป็นจริงของตัวเองนะฮะ อย่ามั่วนะ มั่วแล้วงานหยาบนะ ผมบอกเลย มันลำบากตอนออฟไลน์นะฮะ จะไม่ได้แข่งกันเอา อย่าเอาเบอร์ผมไปแจกในเว็บโป้นะ อ่า กดบันทึกครับ ปั๊บ อ่า เราก็จะมาตรงนี้นะฮะ สังเกตที่มุมขวาบนนะครับ สร้างทีมแข่งนะฮะ นี่ที่กระพริบอยู่วิ่ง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 เนี่ย ก็คือถ้าเกิดเราอ่ะเป็นกัปตันทีมหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมนั่นเอง เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะสร้างทีมนะฮะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆเข้าทีมเพื่อจะมาคลิกตรงนี้ฮะ Tournament Register นั่นเองฮะ อ่า ผมก็สร้างทีมก่อนปั๊บ ทีมโลโก้ อ่า อะไรดี อันนี้ก็เป็นเครื่องของ เอ็ม ซี เอ เขานะฮะ ก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นโลโก้ของทางเกม Infestation นั่นเองนะฮะ เลือกไม่เกรงใจมัน เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ได้ไหมอ่ะ อันนี้ก็แล้วกัน อ่า แล้วก็เลือกเกมที่เข้าแข่งขันก็เป็นของผมเลือกเป็น เอ่อ อันไหนก็ได้อะแล้วแต่เราเออถ้าผมก็ตัวตัวตั้งสองแล้วกันอ่ะ ชื่อทีมเต็มๆก็คืออะไรดี น้องแจ็คกี้พาเพลิน อ่า ชื่อย่อก็ไม่เกิน สิบสอง ตัวอักษรนะฮะ ชื่อย่อก็เป็นแช็กกี้แล้วกันอ่ะ ตรงนี้นะฮะใส่ประเทศก็ตามนั้นแหละรู้ๆกันอยู่ ไอ ซี ที eSport Code นี่ก็คือร้านที่เป็นสมาชิกของ ไอ ซี ที นะหรือว่า Internet Cafe Thailand นั่นเองนะจะได้รับสิทธิพิเศษด้วยนะครับสำหรับที่สนับสนุนทีมเข้าลงแข่งทีมของร้านนั่นเองนะเข้าแข่งในรายการนี้นะฮะ ผู้จัดการทีมก็คือเราเองเพราะว่าเราเป็นคนคนกดสร้างทีมนะฮะเบอร์โทรผู้จัดการทีมเพื่อเอาไว้ให้ทีมคู่แข่งติดต่อกับเรานะฮะในกรณีที่เราไม่สามารถมาตอบในเว็บได้อ่ะเราก็ใส่ไป เบอร์เราหรือว่าเบอร์ใครก็ได้ที่สะดวกอ่าในการติดต่อนะฮะ เปิดให้ผู้อื่นส่งคำขอเข้าทีมก็คือถ้าเราสร้างทีมมาแล้วเนี่ยคนอื่นเนี่ยจะกดขอเข้าทีมเราเนี่ยจะกดเข้าได้ไหมถ้าเราไม่ติ๊กเขาก็จะกดเข้าไม่ได้นะฮะก็คือจะกดเชิญเข้าทีมด้วยตัวเองเท่านั้นอ่าผมก็กดเชิญเพื่อป้องกันการมั่วนะมากด request join team นะฮะผมก็กดสร้างทีมปั๊บ อ่ะตรงนี้เราก็กดสร้างทีมเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้อ่า ก็จะเป็นหน้าทีมของเรานะฮะตรงนี้ผู้จัดการทีมนะฮะแล้วก็กัปตันทีมจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้หรือว่าจะเป็นแล้วแต่นะฮะตรงนี้ แล้วแต่สะดวกกันเนี่ยเขามีให้เปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย เออเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเอา อ่าย้อนกลับ ตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มสมาชิกทีมฮะเพื่อนๆนะครับที่ลงแข่งเนี่ยจะต้องสมัคร user ของเว็บนี้ทุกคนนะครับที่จะเข้าแข่งขันเนี่ยเพื่อให้กัปตันทีมหรือว่าผู้จัดการทีมเนี่ยเข้ามาชวนเข้าไปได้อะ พอกดเข้าไปเนี่ยอ่ะก็กดชวนปั๊บ เนี่ยใครก็ได้ในนี้เนี่ย เราก็มากดชวนเข้ากดกดชื่อเพื่อนก็ได้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ เนี่ยไอ้นี่ก็ได้อะ search ปั๊บอ่ะมันก็มีใช่ไหมชื่อเพื่อนเราเองก็กดเชิญเข้าร่วมทีมแล้วเพื่อนคนนั้นน่ะก็ต้องยืนยันด้วยเพื่อเข้าทีมของเราเพื่อป้องกันการแกล้งกันหรือว่าอะไรกันนะเออต้องกดยืนยันก่อนเลือกดีๆนะฮะว่าจะเชิญใครเข้าทีมแล้วก็ตัวลูกทีมเองเนี่ยก็ต้องเลือกดีๆว่าจะเข้าทีมของใครนะฮะเพราะว่า จะลงได้หนึ่งภาคเท่านั้นนะฮะแล้วก็หนึ่งคนเนี่ยลงได้หนึ่งทีมเท่านั้น ตรงนี้นะฮะก็เป็นหน้าแรกส่วนตรงนี้เป็นการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะฮะก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรได้นะครับผมยังไงมันก็ผูกกับลิงก์ Steam อยู่แล้วนะครับอ่า อ่ะมีตรงไหนต้องดูอีกไหมทีมของฉันอ่าทีมของฉันแก้ไขรายละเอียดทีมมีอะไรบ้างทีม cover thumbnail นะฮะมีทีมโลโก้อ่าเราก็ดูเอาฮะถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจอยากเปลี่ยนเป็น เจ จี โอ อ่ะเปลี่ยนเป็น เจ จี โอ แล้วกันอ่าอยากเปลี่ยนใจนะฮะมี Twitter ของทีมไหม YouTube ของทีมถ่ายทอดสดของทีมแล้วก็กลุ่ม Facebook อะไรอย่างเงี้ยอ่ะกดไป ถ้าผมไม่มีผมก็กดผ่านนะฮะอ่า หรือว่าค้นหาทีมอ่ะสมมุติเพื่อนๆว่าเฮ้ย ให้ให้คนอื่นเนี่ยกดจอยทีมเรามาดีกว่าอ่าแล้วก็ให้เพื่อนๆนะฮะคนที่เป็นลูกทีมกดมาอ่าชื่อทีมย่อของผมนะฮะ แจ็คกี้อ่าสำหรับผู้กัปตันหรือว่าผู้จัดการทีมไม่ว่างชวนนะให้หาทีมกดเข้ามาเองนะฮะอ่าตรงนี้มันไม่ขึ้นเพราะว่าผมปิดไว้ไม่ให้ไม่ให้เปิดไม่เปิดให้ให้คนเข้ามา request join ทีมมั่วๆนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไปรอนะครับผม ไปรอเขาเรียกว่าอะไรเออ ไปรอ Register Tournament นะฮะของรายการ EXL สองพันสิบห้า นะครับ Presented by UNITRY นั่นเองนะฮะถ้ายังไงหลังจากเปิดให้ลงสมัครทัวร์แล้วเนี่ยผมจะมาทำคลิปอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับยังไงถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็สอบถามมาทางแฟนเพจของ Extreme Sport League นั่นเองนะหรือว่าจะกดมาจอยที่ Facebook กลุ่มนะฮะเพื่อสอบถามปัญหาหรือว่าขั้นตอนการสมัครกับทีมงานได้โดยตรงเลยนะฮะยังไงวันนี้ฝากการสร้างทีมนะในรายการ EXL สองพันสิบห้า Presented by UNITRY ไว้เท่านี้นะครับผมถ้าเกิดหลังจากลงทัวร์นาเมนต์ได้แล้วเนี่ยผมจะทำคลิปออกมาให้ดูอีกทีนะครับสวัสดีครับ